สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์สอวนวิชาคอมพิวเตอร์ 2567 กันค่ะ ในข้อที่ 17 ถ้าวันนี้ร้อนและอบอ้าวแล้วฝนตก ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกข้อใดถูกต้องกอไก่ วันนี้ไม่ร้อนหรืออบอ้าว ขอไข่ วันนี้ร้อนและไม่อบอ้าว คอควาย วันนี้ไม่ร้อนและไม่อบอ้าว งองู วันนี้ไม่ร้อนหรือไม่อบอ้าว โดยอย่างแรกนะคะ เราจะมาแปลงให้มันอยู่ในรูปของตรรกศาสตร์ โดยเราจะเริ่มต้นด้วย ถ้าวันนี้ร้อนและอบอ้าวแล้วฝนตก จะอยู่ในรูปของตรรกศาสตร์ได้โดย วันนี้ร้อนจะถูกแทนเป็น P ค่ะ และอบอ้าวจะเป็นและ Q ค่ะ แล้วฝนตกจะเป็นแล้ว R ค่ะ ทีนี้ถ้าฝนไม่ตก จะสามารถเขียนได้โดยไม่ R ค่ะ เพราะว่า R ก็คือฝนตก ไม่ R ก็คือฝนไม่ตก พอทีนี้ฝนไม่ตก ไม่มันอยู่ด้านหน้า R ต่างจากไม่ที่มันไม่ได้อยู่ด้านหน้า R เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีไม่อยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ ตามไม่ R ก็จะกลายเป็นไม่ R แล้วไม่ P และ Q ค่ะ โดยไม่จะอยู่ด้านนอกวงเล็บนะคะ จะไม่อยู่ด้านในวงเล็บ ทีนี้ตามกฎมอร์แกนนะคะ ดีมอร์แกน เราจะสามารถเขียนได้เป็นไม่ R แล้วไม่ P หรือไม่ Q ค่ะ เพราะว่ากฎของเขาก็คือ ถ้าอะไรที่มันไม่เกิดขึ้นแล้ว มันจะถูกเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้ จากรูปแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้มันจะกลายเป็นวันนี้ฝนไม่ตก ไม่ร้อนหรือไม่อบอ้าว ช้อยส์ที่ตรงที่สุดนั่นก็คืององูค่ะ ขอบคุณค่ะ